สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียง สุทินซาวด์นะครับผมวันนี้ พบกันเป็นคลิปประจำวันที่1นะครับผมพฤษภา2566นะครับ เป็น วันแรงงานแห่งชาตินะครับผมวันที่1นะครับ วันนี้มีสินค้าฝากจำหน่ายนะฝากรีวิว เข้ามาหลายตัวนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมพอดีติดภารกิจนิดนึงนะครับผม ติดภารกิจทางร้านนิดนึงนะครับ อาจจะรีวิวล่าช้านิดนึงนะครับ ตัวแรกเป็น O3D นะครับผม O3D ของ พี่เพื่อนๆนะครับผมจากนราธิวาสนะครับส่งมา ฝากรีวิวนะครับผมตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ไฟส่องสว่างหน้าจอจะ ไม่ติดนะครับผมจะไม่ติดนะครับไม่แน่ใจว่าสายแพรหลุดหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าหน้าจอมองเห็นปกตินะครับผม หน้าจอมองเห็นปกตินะครับ ราคาตัวนี้ ขายตามสภาพนะครับผมราคาตัวนี้ 8,500 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับผมเป็น mix ดิจิตอลนะครับผม O3D Made in Japan นะครับ มีเอฟเฟกต์2ตัวนะครับผมมีคอมเพรสเซอร์มี gate ในตัวพร้อมนะครับสำหรับตัว O3D นะครับผมเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ใช้งานตัวนี้16ไมค์นะครับผม โทษทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวดูด้านบนนะครับ เดี๋ยวเดินไปด้านบนก็ได้นะครับผม มี มือที่หนึ่งนะครับ มี16 mono นะครับผม16 mono 1 2 3 4 5 6 7 8 16 mono 8ไมค์นะครับผม16 mono 8ไมค์1สเตอร์นะครับ เป็นของญี่ปุ่น Made in Japan นะครับผม วันนี้กล้องอาจจะไม่ ชัดเท่าไหร่นะครับ ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับผมพอดีติดธุระนิดนึงนะติดธุระทางบ้านนิดนึงนะครับก็เลย ต่อระบบไม่ทันนะครับผมใช้โทรศัพท์ อัดไปก่อนนะครับ ไม่ได้ลองเสียงด้วยนะครับผม <laughs> ให้ดูหน้าตาไปก่อนนะครับแล้วก็แจ้งราคา เผื่อพี่เพื่อนๆนะครับผมมา test มาลองได้นะครับผมราคา ตามสภาพนะครับราคาตามสภาพนะครับ 8,500 นะครับผม Made in Japan นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ จะมีหน้าจอ ไฟหน้าจอไม่สว่างนะครับผมแต่ว่ามองเห็นอยู่นะครับผมมองเห็น เพียงแค่ไฟหน้าจอไม่แน่ใจว่าสายแพรหลุดหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอนาล็อกนะครับผมเป็นของ Yamaha นะครับผม MG 206นะครับ ยังไม่ได้แกะออกจาก ห่อพลาสติกอยู่นะครับผม เพราะว่าถ้าแกะออกมาฝุ่นจะเข้านะฝุ่นช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะครับ ลมแรงนะครับผมก็เลยยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวรอแกะวันที่รีวิวทีเดียวนะครับผม เป็น mix 20 ช่องนะครับผม20 ช่อง 20 channel นะครับผม20 ช่อง 20 channel นะครับ16 ไมค์นะครับผม16 mono 16 ช่องไมค์นะครับ16 ช่อง mono นะครับ สเตอร์รวมสเตอร์ทั้งหมดจะมี 20 ช่อง 20 ช่องนะครับผม ทั้ง mono ทั้งสเตอร์จะมีอยู่ 20 ช่องนะครับ เฉพาะ mono มี 8 นะครับ <laughs> โทษที เฉพาะ mono มี 16 นะครับผมโทษทีนะครับ เฉพาะ mono มี 16 ช่องนะครับ ตัวนี้ราคา 9,500 นะครับราคา 9,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ IV 500นะครับ IV 500 Made in Japan มีอยู่หลายตัวนะครับ มีอยู่หลายตัวนะครับ ของ IV 100ก็มีนะครับ IV 100ก็มีนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ของ Lexicon นะครับตัวนี้ราคา 2,800 นะราคา 2,800 เป็นของแท้ผลิต China นะครับของแท้ผลิต China นะครับ เสียงอาจจะไม่ฟุ้งฟิ้งเหมือนของ US นะครับผม แต่ก็ราคาไม่แพงนะครับผมพอใช้ได้นะครับ ส่วนของ Sony นะครับผมเอฟเฟกต์ของ Sony นะครับ จะมีตำหนิหน้าจอ เป็นรอยนิดนึงนะครับผม ราคา 5,500 5,500นะครับตัวเอฟเฟกต์ Sony เลยเอฟเฟกต์ Sony ก็เสียงดีนะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าลูกเล่นอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ <laughs> ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งเล่นนะครับผมตัว Sony นะครับ พอดีติดธุระนิดนึงนะทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ <laughs> ตัว Lexicon ราคา 2,800 นะครับผมตัว Sony Effect Sony นะครับราคา 5,500 บาทนะครับ แล้วก็มีคอร์สนะครับผมคอร์สตัวนี้เป็นของไทยนะครับผมเสียงดีนะครับ คอร์ส2ทาง 2 ทาง 3 ทางนะครับ3ทาง mono นะครับ2ทางสเตอริโอนะครับ มีกดด้านหน้าได้นะครับ เป็นของไทยเสียงดีนะตัวนี้เสียงดีนะครับ สภาพใหม่มากนะครับผม โล เป็นคอร์ส3ทางนะ3ทาง2ทาง Professional Crossover 2ทาง3ทาง เป็น3ทางนะครับผมเป็น3ทางก็ได้2ทางก็ได้นะครับ จะเป็น jack phone นะครับใช้เป็น jack phone อะไรดีนะตัวนี้อะไรดีนะครับ เป็นของไทยเสียงนิ่มดีนะครับเสียงนิ่มตัดความถี่ละเอียดนะครับผม ตัดความถี่ขาดดีนะครับสำหรับตัว คอร์สของ ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะอ่านไม่ออกนะครับ จะมีตำหนิหูนิดนึงนะหูมีรอย ถลอกนิดนึงสภาพใหม่นะครับตัวนี้สภาพใหม่นะครับคอร์ส ตัวนี้ตี turn มา 3,200 บาทนะราคา 3,200 นะครับ สภาพใหม่ volume ใหม่มาก volume แน่นมากนะครับ เดี๋ยวดูยี่ห้อนะครับ3ทางได้2ทางได้นะ3ทางได้2ทางได้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับปวดปุ่มสีแดงด้านหน้านะครับแยก2ทาง3ทางนะครับผม หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงนอกนะครับหม้อแปลงด้านนอกนะครับ ราคา 3,200 นะเก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับ ตัว mix เก็บปลายทางบวก300 บาทนะครับผม ก็จะมี ตัวนี้เป็นของที่ร้านเองนะครับผมตอนแรกว่าจะเก็บไว้ใช้นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานก็ขายไปก่อนนะครับผมพอดีจะมี ของเข้าอีกหลายตัวนะครับ เป็น Soundcraft นะ Soundcraft Spirit FX16 นะครับผม ตัวนี้จะมีตำหนิเสียอยู่ 2-3 ช่องนะครับผมมีตำหนิเสียอยู่ 2-3 ช่องนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีนะผมก็ ชอบน้ำเสียงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ช่วงนี้ขายไปก่อนนะผมขายไปก่อนจะมีเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับ ราคาก็ตามสภาพนะครับผมตัวนี้ผมขายเอาไปราคา 5,500 นะครับเอาไป 5,500 เก็บปลายทางบวก300 บาทนะครับผม จะมีอยู่ 2-3 ช่องนะผมมีอยู่2-3 ช่อง ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 4นะไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับผม นอกนั้นปกตินะครับนอกนั้นปกตินะครับ เอฟเฟกต์เสียงดีมากเลยเป็นของ Lexicon นะครับเอฟเฟกต์ เป็นของ Lexicon USA นะครับผมส่วน Soundcraft จะเป็นของอังกฤษนะครับผมเป็นของ ประเทศอังกฤษนะครับ สไลด์ยาวนะครับผมตัวนี้เสียงดีเสียงหนานะครับเอฟเฟกต์หวานฉ่ำนะครับผม เป็น mix เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับผม เป็น mix 16 ไมค์นะครับผม16 mono เต็มนะครับ16 ช่องไมค์เต็มนะครับผมเผื่อใครที่ใช้ไมค์เยอะๆนะครับ เอาไปซ่อมแซมได้นะครับผมอาการไม่หนักนะครับผม ตัวนี้ก็ยังดังอยู่นะครับผมแต่ว่าดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับหรือว่าดัง เบาๆนะครับแต่ว่าช่วงที่ ดังแรงก็ดังนะครับ <laughs> ช่วงที่ดังไม่ดังนะครับจะมีดังกับไม่ดังนะครับผมดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับเป็นอยู่ 2-3 ช่องนะครับผมเดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ดังนะครับ 1 2 แล้วก็4นะประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็ปกตินะหรือว่าใครที่จะ ใช้ไม่เยอะนะไม่หลายช่องก็ไม่ต้องไปซ่อมนะใช้ตามสภาพไปนะครับ ราคาก็เอาไปแค่ 5,500 นะ 5,500 เป็นของแท้นะผมของแท้อังกฤษ Made in England นะครับหม้อแปลงเดิมนะครับหม้อแปลงเดิม ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ซ่อมใช้นะครับผมก็เลย ไม่ค่อยได้ออกงานนะผมก็เลยขายไปก่อนนะครับช่วงนี้ พอดีติดงานทางร้านนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเข้าหลายตัวนะครับผมจะมีเข้าหลายตัวนะครับ ส่วนราคาก็เดี๋ยวเช็คสภาพก่อนนะครับผม มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะผมเผื่อเพื่อที่หา mix ตัวใหญ่นะครับ มาพร้อม rack นะครับผมมาพร้อม rack ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ลองเสียงให้นะครับ มาพร้อม rack เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เจ้าของจะเอาราคา เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะครับผม เป็นของตัวนี้ห่อพลาสติกไว้นะครับห่อพลาสติกไว้นะครับ สภาพใหม่มากนะครับสภาพใหม่มากเป็นของ Allen & Heath นะครับผม ของ อังกฤษนะครับผม GL 2000 นะครับ ตัวนี้ มีอยู่24ช่องนะครับผม20ช่อง เฉพาะ mono มี16นะครับ สภาพสวยนะครับผม มาพร้อม rack นะครับผมเอาถ้าราคาพร้อม rack 15,000นะครับผมราคาพร้อม rack 15,000 บาทนะครับ ถ้าแยก rack นะครับผมถ้าเอาเฉพาะ mix นะครับผม ถ้าเอาเฉพาะ mix ราคา 13,000นะครับผม เอาเฉพาะ mix ราคา 13,000นะครับผมเอาพร้อม rack ราคา 15,000นะครับ Allen & Heath จะเป็นแบรนด์ของ ประเทศอังกฤษนะครับผมเสียงก็ใช้ได้นะครับเสียงดีนะครับ คอร์ส3ทางมีตัวหนึ่งนะครับผม3ทางหรือ2ทางได้นะครับผม ราคา 3,200 นะครับผมเผื่อเพื่อนที่หา หูจะมีตำหนินิดนึงนะครับผมมีตำหนิเนื่องจากการขนส่งนิดนึงนะครับผม ก็เลยเป็นรอยนิดนึงนะครับ ราคา 3,200 บาทนะเป็นของไทยนะเสียงดีเหมือนกันนะครับสภาพใหม่ วันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่1นะครับผมพฤษภา 2566นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 092-509-4921 นะครับผมวันนี้ไม่ได้ลองเสียง test เสียงให้นะครับ ส่วนพี่เพื่อนๆที่จะมา test เสียงก็เข้ามา test มาลองได้นะครับผม ส่วนพี่เพื่อนๆที่จะส่งของมาฝากจำหน่ายช่วงนี้ยัง <laughs> อย่าเพิ่งส่งนะผมอย่าเพิ่งส่งนะครับ มี power อีกตัวหนึ่งนะผมของ Modify นะครับ LP 1500นะครับผม ตัวนี้เป็น switching นะราคา 4,000 บาทนะของพี่เพื่อนๆส่งมาฝากเหมือนกันนะครับผม ราคา 4,000 บาทนะครับราคา 4,000 บาท เป็น switching นะผม ทับเสียงกลางได้นะครับขั้นละ2พี่เพื่อนๆที่จะส่งของมาฝากนะครับผมอย่าเพิ่งส่งนะช่วงนี้อย่าเพิ่งส่งนะครับ พอดี ไม่ค่อยมีเวลารีวิวเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวจะนานนะครับผมส่งมาแล้วจะนาน จะไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ เพราะว่าของที่ร้านก็เยอะอยู่นะ <laughs> รีวิวไม่ทันนะครับ เช็คไม่ทันนะครับเช็คเฉพาะของที่ร้านก็ไม่ทันนะครับ ส่วนของที่ลูกค้าฝากมาก็ อาจจะย่าช้านิดนึงนะครับผม พอดีมีติดธุระนิดนึงนะครับติดธุระ ทางร้านนิดนึงนะครับผม ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ ส่วนตู้เสียงกลางก็มี ของ JBL นะไม้นอก 20 มิลนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปตามสภาพนะผม มีอยู่2ใบพร้อม rack นะผมมี2ใบพร้อม rack นะครับ ตัวนี้แหลมอาจจะ เสียง2ใบไม่เท่ากันนะเสียง2ใบไม่เท่ากันนะครับ ใบหนึ่ง เสียงใสใบหนึ่งเสียงขุ่นๆนิดนึงนะครับผม ก็เลย มีตำหนินิดนึงนะครับผม ว่าจะเช็คให้นะครับพอดียังไม่ว่างเช็ค ช่วงนี้ยังไม่ว่างเช็คนะครับผมยังไม่ว่างเช็คให้นะครับ สวัสดีขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยว จะมีสินค้าก็หลายตัวอยู่นะครับผมเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับผมขอเช็คขอเวลา ทดสอบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัวไหนใช้ได้ก็จะมารีวิวให้นะครับผม ราคาก็ตามสภาพตาม อุปกรณ์นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ